สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ วันนี้ถึงเวลากินของแม่พลอยแล้วนะ ตำตำตำ เหมือนกับมันมืดไหมแม่พลอยไปเปิดไฟกันป่ะ
ล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของผู้อาวุโสโหลเกา ตั้งแต่สำนักถังรับสี่ตระกูลสายเดี่ยว
แม่พลอยเปิดไฟกันนะ
ยิ่งเติบโตจึงต้องสร้างอาวุธลับมากมาย
เอ้ย
แต่
มันจะเห็นรสชาติบ่
สองชนิด
เห็นบ่ รสชาติมะละกอ วันนี้เอาคลิปยาว 6 นาทีดูนะเพื่อนๆ นี่ ตำมะละกอ อันนี้เป็นสาหร่ายขาวนะคะ สาหร่ายขาว
จึงช่วยผู้อาวุโสโหลเกาได้ ข้าคิดดูแล้ว
อร่อย
ที่จะช่วยได้
กรุบ
โธ่เจ้าสำนักถัง ว่ากันตามตรง ข้าเกลียดตัวเองที่มีพลังไม่พอมากเลย
เนี่ย แม่พลอยใส่กะหล่ำ ใส่หมี่ ใส่สาหร่ายขาวสองถุง
วันนี้ที่ได้พบเจ้า
แล้วก็มะละกอนิดหน่อย
ความหวัง หากมีสำนักเฮ่าเทียนและพลังราชทินานาม
แซ่บ
ช่วย จะมีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้อีกละจริง
เนี่ยสาหร่าย ว้าว
อ๋อ จริงสิ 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 เป้าหมายใหญ่ที่สุดของเราตอนนี้คือการฟื้นฟูสำนักถัง การฟื้นฟูสำนักถังไงฮะ
แม้สำนักเฮ่าเทียนจะไม่เกี่ยวข้องกับสี่ตระกูลแล้ว แต่ในใจข้ายังรู้สึกผิดต่อพวกเขาเสมอ
กระเทียมดอง
ทำเพื่อสำนักถังได้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ถือเป็นการชดเชยบางส่วน
ท่านตกลงแล้วนะ เจ้าสำนัก ขอฝากอาวุธลับไว้ที่ท่าน
แซ่บ นอนที่นี่ กินที่นี่ สบาย
ไม่ต้องขอบคุณข้า ทั้งหมดเพราะเจ้าช่วยตัวเอง เจ้าสังเกตผู้อาวุโสทั้งสองตอนเห็นวงแหวนวิญญาณแสนปีของเจ้าไหม
แซ่บบ่ มากินนำกันเด้อ
ข้าขอ
ทำคลิป 3 นาที
ข้าเข้าใจความรู้สึกเจ้า ข้าจะพยายามช่วยโหลเกาสร้างอาวุธลับที่เจ้าต้องการ หากอยากให้ช่วยอะไรก็บอกมาได้ ครอบครัว
เวลากินข้าวนี่ต้องเปิดหนังซีรีส์ดูไปด้วย มันจึงจะได้อร่อยแล้วก็จะได้หมด
ระดับ 99 นามเฉียนเต้า ท่านเคยได้ยิน
อื้อหือ
ข้ายังไม่เคยได้ยินได้ยังไง หากไม่ใช่เพราะเขา เจ้าคิดว่าสำนักเฮ่าเทียนจะกลัวสำนักวิญญาณยุทธ์อย่างนั้น หากไม่ใช่เพราะเขา ใครจะกล้าพูดว่า
น้ำนัว
สำนักเฮ่าเทียน
น้ำนัวครับ
ที่จริง
น้ำปลาร้า
สำนักเฮ่าเทียนเราเคยมีราชทินานาม
อย่าเข้าใจว่าปลาร้าอย่างเด้อ ปลาร้าเจเด้อจ้ะพี่น้อง
พลังของเขาเทียบเท่ากับเฉียนเต้า คนผู้นั้น
แซ่บหลาย
ทวดของเจ้าถังเฉิน ปู่ทวดถังเฉินของเจ้ากับเฉียน
พอแล้ว เจอกันคลิปใหม่
เขาแห่งโลกวิญญาจารย์ทั้งสองเคยประลองกันครั้ง